อยู่
นี่
เสื้อหนูระบายความร้อนไง
อ๋อ เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เหนื่อยกัน
ไปนะ
ไป
อาก็จะพีซี teaser ที่ปล่อยมาเมื่อกี้โอ้โห สุดๆเหมือนกันนะแต่ละซีนเป็นไงบ้างกับการทำงานเรื่องนี้
ก็ ถ่ายเรื่องนี้ก็เหนื่อยมากเนาะช่วงที่เราถ่ายกันก็ถ่ายกันแบบหลายเดือนมากๆครับแล้วก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บิวกิ้นบอกเลยตอนที่แบบว่าอยู่บนเวทีว่าแบบมันมีความ challenge หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นซีนแอคชั่น comedy ดราม่าตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสามารถของเขา
อุ๊ย
เขาก็ผ่านมันมาได้
บอกสิว่าแบบ ในเวอร์ชันของเรามันจะไปสุดที่ตรงไหนเพราะว่าเวอร์ชันเวอร์ชันนู้นเขาก็สุด
เวอร์ชันนู้นก็สุดเหมือนกันของเราสุดตรงไหน
ผมว่าผมว่ามันมันสุดตรงที่หนึ่งคืออะไรที่เราดูเวอร์ชัน original เรารู้สึกว่ามันดีมาก
อ่า
ในในในเชิงโครงสร้างอ่ะในเวอร์ชันของเราเราเก็บไว้ทั้งหมดแล้วเราก็ขยี้มันเข้าไปอีกเติมมันเข้าไปอีกแล้วหมายถึงว่าทั้งหมดเนี้ยมันถูกปรับมาเป็นบริบทของความเป็นไทยมากขึ้นแล้วกันผมว่าเราเราน่าจะมีอะไรที่มันแบบ ตลกเพราะเราเราเข้าใจกับบริบทของเรามากขึ้นแล้วก็อะไรที่เราเห็นว่ามัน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 ไปเท่านี้แล้วซึ่งมันสุดยอดมากแล้วนะ พี่หมูพี่โต้งเขาก็จัดให้เราแบบไปข้างหน้าอีกแล้วก็มีพีพีครับก็เลยสุด
แหม
การเล่นเป็นผีเป็นไงบ้างพีพี
ตอด
ก็ยากนะครับยากเพราะว่าอย่างในเรื่องเนี่ยมันจะมันจะยากตรงที่ว่าเวลาถ่ายใช่ไหมครับ คือเราห้ามโดนตัวใครเลย
อ่า
คือพี่ว่าสิ่งเนี้ยมันก็ยากเหมือนกันกับการที่แบบเหมือนปกติเราก็จะแบบโดนตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ไม่โดนตัวหนูหรอกพี่
โอ้โห
ไอ้
เออ
อ่ะ
อ่ะ
จบเลยเหรอ
แล้วจะ
อ่ะจบเลย
จบเลย
จะมา
ไม่ก็อย่างนั้นแหละครับก็คือยากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็มีความท้าทายหลายๆอย่าง
เออ
ก็เป็นผีเนี่ยมันก็ เป็นแบบจะมีปมในใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงปมอะไรอ่ะ
ยังไงก็มาอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเหนื่อย
แต่การทำงานนี่คือเหนื่อยมากใช่ไหมพี่
เหนื่อยครับเรื่องนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันครับแล้วก็แต่ว่าก็มีความสุขนะครับแบบว่าบรรยากาศในกองต่างๆแล้วก็การทำงานกับพี่หมูพี่โต้งเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนทำงานแล้วเราแบบ enjoy ไปด้วยแล้วก็สนุก
จะเหนื่อยถึงขั้นต้องกอดกันในกองเลยเหรอ แก
เขากอดหนู
เขาต้องการกำลังใจ
มันยังไงบิวกิ้น
เอ
เรา
ไง
เราเราเราให้กำลังใจกันบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ มันเหนื่อยแค่ไหนเชียว
ก็เขาเป็นพวกแบบงอแง
อ๋อ
เราก็ต้องแบบคอยแบบอ้าสู้ๆนะ
เออ
ใช่ใช่แค่นี้เหรอแม่ปูบอกว่า
อย่างเงี้ย ก็มันอันนี้อ่า
มันเยอะกว่านี้นะ
รู้ได้ยังไงพี่รู้ได้ยังไงเนี่ย
แม่ปูบอก
อ๋อ
เมื่อกี้แม่บอกไง
เออ
ไม่ได้บอกหรอกนี่
ซึ่งซึ่งโดยปกติเขางอแงบ่อยเหรอคะ
ครับ ผมว่ามันผมว่ามันผมว่าเขาเครียดมากกว่าไม่ใช่ใช้ว่างอแงไม่ถูกแต่ว่าพอผมว่าเวลาเวลาทำงานแสดงมันจะมีบางครั้งที่แบบ
อ๋อ
มันมีปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้เยอะเนาะหมายถึงว่าบางทีมันเป็นเรื่องของสมาธิบางทีมันเป็นเรื่องของความเครียดบางทีมันเป็นเรื่องของอ่าสิ่งเร้าต่างๆที่มันเข้ามารบกวนเราเวลาเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราเราอาจจะต้องใช้จินตนาการในในในระดับที่ที่แบบโอ้โหเราไม่เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างพี่ๆอย่างเงี้ยเขาเขาเล่นกับ
เออ
green screen เยอะ
เออ
อืม
เขาก็จะต้องเหมือนว่าเล่นกับอะไรที่มันแบบไม่ได้อยู่ตรงหน้าจริงๆเยอะแล้วต้องใช้จินตนาการเยอะอะไรเงี้ยแล้วบางทีเหมือนว่าพอมันยังไม่ได้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความเครียดมากกว่า
นึกว่าเขางงแงเพื่อให้เราให้กำลังใจ
ผมว่าผมว่ามี
เออ
พี่ก็ชมกันเนี่ย
คิดอยู่นั้น
เฉยๆอยากรู้
แต่แต่บทแต่บทบาทของเคนนี่ดูจะหนักกว่าของพี่นะเพราะมันต้องเจอกับหลาย
อยากรู้
ผมผมว่าหนักหนักคนละแบบหนักคนละแบบอะไรเงี้ยอย่างอย่างอย่างของผมคือ
เออ
อ่า เราได้เพราะมันเป็น original เลยหมายถึงว่าในเรื่องผมจะเห็นผมจะเห็นเขาคนเดียว
อ่า
หมายถึงว่าคนอื่นจะไม่เห็นอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราต้องเล่นรับ react หลายอย่างแล้วมันต้องถ่ายแบบมีเข้าแบบไม่มีเข้าแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องเล่นหลายอย่างนะหมายถึงว่าผมจะเป็นแบบเหมือนในเรื่องจะเป็นตัวโดนนะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต้องไปทำหลายๆ
เออ
โปรโมทเพลงเหรอ
อย่าง
เออโปรโมทเพลงอ่ะ
หมายถึงว่าดูเอ็มวี
เพลงนะ
ได้ทาง YouTube Billkin
อ่า
ขอ tie-in นะ
Entertainment หมายถึงว่าหมายถึงว่ามันมันเป็นตัวที่แบบซวยไปเจอนั่นเจอนี่แบบอย่างอย่างในอย่างในที่ใน
เออ
trailer อะไรเงี้ยมันก็จะมีอ่ะต้องเต้น pole dance อันนี้เหมือนกับต้นฉบับอะไรเงี้ยมีแบบต้องปลอมตัวเข้าไปในบาร์อะไรอย่างเงี้ยมีอ่าโหเยอะเลยอะไม่อยากใบ้เลย
โดนรุมกระทืบนะ
โดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผมว่ามันมี
เออ
อ่าการเตรียมตัวในเชิง skill หลายอย่างที่แบบมันมันต้องใช้การเรียนรู้เยอะแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยอะไรเงี้ยซีนแอคชั่นซีนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบโอ้โหเหนื่อยต้องวิ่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 งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็อันนี้จะเป็นความยากของผมความยากของพีพีเขาก็นั่นแหละพอเป็นผีเขาต้องเล่นกับอะไรที่มันไม่มีอยู่จริง
อ่าแล้วเวลาโรแมนติกยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
ซีนโรแมนติกยังไงฮะ
ไม่ยากครับไม่ยาก
รัก
โอ้ เชี่ยวชาญ
ฮะ
เชี่ยวชาญ
ไม่พอผมมันคุ้นเคยกันไงหมายถึงว่าอย่างอย่างโอ้โหซองแดงอย่างอย่างแปลรักอะไรเงี้ยมันผ่านมาหมายถึงว่า
อ๋อ ฮัลโหล
เราเราเล่นหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเราเราคุ้นเคยกันเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเรา
อ่า
ไม่คุ้นนะไม่คุ้นนะ
สบาย
โอ้ย
อ่ะตอบเอง
เธอตอบสิซีโรแมนติกคุณแล้วแบบมันต้องเป็น
คอมเรือตลอด
เออ
เธอตอบแล้วไง
ในเรื่องผมไม่ได้ชอบแบบโรแมนติกเลยไม่มีแต่เขามันเยอะแยะผมนะเนี่ย
อ๋อ
เออ อะยังไงอะคะ
ก็เขาอยากแต่งงานกับหนูไง
เออ
เพราะว่าผมซวยไง ในเรื่องนี่ในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่อง
อุ้ยแต่ว่าที่พี่พีเรียกกินว่าอะไรนะในเรื่องน่ะสามีใช่ไหม
คุณสามี
คุณสามี
เออ
เนี่ย
โธ่
โซเชียลไทำลายแตกแล้วในตอนเนี้ย
ก็มันเป็นแบบว่าเหมือนเป็นบท original ครับก็คือแบบว่าเหมือนเขาจะเรียกว่าคุณสามีเพราะว่าเหมือนพอเราแต่งงานกันปุ๊บเขาก็เป็นสามี
เออ
ตอนตอนแรกที่เราต้องมองหน้าเขาแล้วเรียกคำเนี้ย
คุณสามี
เออ
มันต้อง feeling ไหน
ยังเออนึกไม่ออกอ่ะเสียงไหนชอบเสียงไหน
มีเรื่องแบบว่า
พี่ลองลองเรียกพี่พี่คุณสามีลอง
ไม่ได้
เก่งเก่ง
ไม่ได้
ไม่ใช่มันจะได้แบบผม
เอาเหรอ
ไม่ได้
จะได้แบบ
เหรอคะคุณสามี
เก่ง
เออ
อะไรอย่างงี้
อ่ะตามพี่แล้วเดี๋ยวคุณสามี
ไม่ได้กิน
ไม่ได้เหรอ
อ่ะแล้ว
เออ
กิ้นไม่มีเรียกตอบเหรอ
อะไรนะครับ
กิ้นไม่มีเรียกตอบยังไง
ไม่มีเพราะในเรื่องผมจะเป็นขัดขืนไงแบบผมจะแบบโอ้ยอย่ามายุ่งนะเพราะว่าจริงๆแล้วในเรื่องในในช่วงแรกอันนี้ก็ก็จะมีความ
เออ
คล้ายๆกับ original นะหมายถึงว่ามันจะมีความ ตัวละครผมอะมันมันก็จะมีการเรียนรู้ไปตลอดทั้งเรื่องอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าในช่วงต้นอะมันจะมีความแบบชายแท้มากๆแล้วมันก็จะมีความเหยียดเพศอยู่ด้วยเบาๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งนะไอ้ไอ้ผีแบบฉันจะไปแต่งงานกันได้ไงกับผู้ชายอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้
ขัดขืน เออ
เฮ้ยอย่ามายุ่งนะ ไอ้ผี
การบูลลี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ไม่ได้บูลลี่ก็เห็นว่าแสดงดีอยากเล่นตาม
ไม่ได้บูลลี่
เออเขา
บ้าง
ได้เลย
จะเรียนแบบพระเอกพันล้านไง
อ่า
เออ จะได้เรียนรู้ไงเป็นรุ่นน้องอ่ะ
อ่า
จะได้ศึกษางานไง
อ่าไหว้ไหว้สิไหว้
อ๋อ
ไหว้สิจะมาเรียนรู้ว่าไหว้สิเคารพ
หยวนเจี๊ยบ
เรียกอีกแล้ว
พี่หวันเจี๊ยบไม่ว่าพี่หวันเจี๊ยบเป็น
เรียกอีกแล้ว
เอาเรื่องคอนเสิร์ตอ่ะ
mentor อยู่
ใช่
พี่พี่หาบัตรคอนเสิร์ตอ่ะมาเรื่องคอนเสิร์ตพี่พี่หน่อย
เรื่องคอนเสิร์ตบ้าง
อ่าคอนเสิร์ต
เออ
เรียบร้อยแล้วบัตรขายโซเอาไปเรียบร้อย
ก็ขายหมดแล้วโซเอาเรียบร้อย ก็ดีใจมากๆคือพี่กับทีมเนี่ยก็คือนั่งลุ้นกันว่าแบบเฮ้ยบัตรจะหมดไหมจะหมดไหมเหมือนที่พี่บอกแล้วแบบเออก็เครียดเหมือนกันครับผมพอบัตรหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแฟนๆให้การ support แบบดีมากๆไม่ว่าจะเป็นบัตรคอนเสิร์ตไม่ว่าจะแท่งไฟที่เราทำออกมา ก็ดีใจมากๆตอนนี้ก็ซ้อมไปได้ประมาณโอ้โหเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับซ้อมทุกวันเลยทุกแบบทุกวันนี้ก็คือซ้อมประมาณแบบวันละ
ครึ่งชั่วโมง
เหรอ เหรอ
พักวันละครึ่งชั่วโมง
เออ
ซ้อมวันละสิบชั่วโมงนะจ๊ะ
เออ
อ่าจ้ะ
แล้วคุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
อะไรนะฮะ
คุณบิวกินต้องซ้อมไหมคะ
ต้องมาซ้อมด้วยไหมคะ
คอนเสิร์ตพีพีผมซ้อมอะไรล่ะ
เอ
อื
พี่
อ
ม
แต่แต่แต่พี่ให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้กิ้น support แบบว่าไม่คิดว่าเออกิ้นจะมาเบอร์เบอร์นี้ได้
เออ
หมายถึงเบอร์ไหนนะครับ
แบบเขาเขา support เต็มบอกกิ้น support เต็มที่ไม่คิดว่ากิ้นจะ support ได้
ผม
ให้
ขนาด
support เขาทุกทางทุกเรื่องอยู่แล้วครับ
อ่าอ่า
ให้อะไรเขาไปบ้างให้อะไรเขาไปบ้าง
เอออะไร support ยังไงเขาบ้าง
บอกไม่ได้หรอก
โอ้
เราลองเราเราลองโม้มาให้คนอื่นได้ฟังหน่อย
เออ
ฮะ
สิเออ
เออ support ยังไง
ผมอยู่ลอนดอนนี่ผมยัง support เขาเลย
นั่นแหละเออ
ไหนเรื่องอะไร
ผมยังแบกคงแบกของอะไรมาให้เขาเลยเนี่ย
อ๋อ
เออ
เขามีของฝากแล้ว
ห้องฝากแล้ว
ของฝากคือเขาอะฝากผม
<laughs>
ไม่ใช่ผม
อ๋อ
ของฝากฝากเอากลับมาให้ด้วยนะ
อ๋อ เออ
ก็ร้านอยู่ที่นู่นพอดีอ่ะ
อะไรแบบนี้แต่ก็ support กันอยู่ตลอดให้กำลังใจแบบถามเลยอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเครียดหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆแล้วแต่หมายถึงว่าก็อุ่นใจอยู่แล้วเพราะว่าทีมงานพี่เบลหรือว่าทุกๆคนทีมงานเราก็ก็ผมผมเชื่อมือทุกคนที่แบบดูแลเขาอยู่แล้ว
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือยังคะ
อะไรนะฮะ
จองตั๋วเครื่องบินตรงวันหรือเปล่าคะ
ตกเครื่องบินเลยเหรอ
เออ ช่วงนั้นอยู่ไทยไหม
บินช่วงนี้ไทยเลยไหมนะ
ช่วงนั้นล่ะครับจริงๆช่วงนั้นก็เป็นช่วงเรียนครับเป็นช่วงเรียน
อ่า
เรียนที่ไทย
และช่วงเนี้ย
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียนเหมือนกัน
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่จริงๆวันวันวันนี้ก็
ก็เรียนนะ
ก็เรียนนะ
ก็เรียน
เออ
อ่า
อะไรนะฮะ
ส่งไปลาเรียก
เขาส่งส่งแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่แอปพูนะ เราก็ใช้โควต้าไปโควต้านิดหน่อยแต่ว่าเราเราเน้นทำงานเราทำงานเราอ่านเลคเชอร์ล่วงหน้า
เออ อ่า อ่า
เราทำงานล่วงหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อว่าจะบินมาดู บินมาให้กำลังใจ
ผมเป็นช่วงเรียนของผม การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
โอ้
เราทุกคนต้องให้กำลังใจกับการศึกษา
แต่เขาต้องให้กำลังใจนะกิ้ง
เออ
ผมให้กำลังใจเขาทุกทางที่ผมทำได้
เวลาเขาเรียนเนี่ยให้กำลังใจยังไง
อะไรนะฮะ
อ่า อ่า
อ่าอ่า
request
อ่า
อ่ะคุณคุณสามีพี่ลงเรียก
ไม่ใช่
อ๋อกอดให้กำลังใจอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบพี่
แบบไม่เห็นด้วยนะว่าใครพูดอ่ะ
เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
มันคนเยอะไง
ทำไมอ่ะคนเยอะแล้วไงอ่ะ
มาเดี๋ยวพี่หลับตาให้
พี่ไม่เห็นตา อยากเห็นเร็วๆ
ไม่เห็นจริง
ไม่เห็นจริงๆจะถ่ายไว้เฉยๆ
เออไม่
พี่พี่แจ็คไม่ทัน พี่แจ็คไม่ทัน
พี่แจไม่ทันหรอ
เอาพี่แจ๊คไม่พี่แจ๊คไม่ทัน
เนี่ยพี่แจ๊คอะไม่น่าพลาดเลย มันเหมือนคอนเสิร์ตหนูแหละ
เออ
ไม่ควรจะพลาด
เออ
เห็นมาวินาทีเดียวเนี่ยเวลามันผ่านไปเร็วมาก
จะมีซีนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
เอา
เขาบอกเขาติดเรียนไงพี่
ผมติดเรียน
เราไม่ offer หรอกพี่พี
ครับ
เราต้องแบบว่า
เอาอะไรมาเล่าให้เขาเออ
รักกันจริงเขาก็ต้องมาแหละพี่
คิดดูอีกที
โอ้โห อ่ะ
ให้
ฝากหนังอีก
ให้ฝาก
ฝาก
ทีนะ
ซองแดงยี่สิบมีนา
ได้ครับ
ก็ย้ำอีกรอบนึงแล้วกันนะครับว่า
อ่ะยัง ยัง ยัง
ซองแดงแต่งผีนะครับผมเป็นเรื่องแรกภาพยนตร์เรื่องแรกที่เราเล่นด้วยกัน
เออ
แล้วก็
ผมก็อยู่เรื่องของพีพีด้วย
ของพี่ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นคู่กันด้วย ก็ฝากด้วยนะครับที่โรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ มีนานี้
คุณล่ะครับคุณ
เพลง
ฝากเพลงก็ เพลงฉันเหรอ
เอาเพลงตัวโดนก่อน
เออตัวโดนตัวโดนตัวตัวโดนไม่ปล่อย
อ๋อเพลงตัวโดนนะผมเพิ่งปล่อยเพลงไปนะฝากด้วยนะครับทุกคนนะเพลงตัวโดนนะตอนนี้ปล่อย เอ็ม วี ไปแล้วนะทาง YouTube Channel Billkin Entertainment นะแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งช่องทางเลยนะครับ
แล้วก็ใน teaser ที่ปล่อยไปก็จะมีเพลงเพลงหนึ่งด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีเพลงหลายๆเพลงที่จะปล่อยมา
เป็นอัลบั้มเลยนะ
เบาๆเบาๆ
ก็จะเป็นเพลงซองแดง
ซองแดงซองแดง
ซองแดง แตงพี่ ต้องให้พี่เจนนี่ร้อง
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่กิน
ขอบคุณครับคุณสามีขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่ไม่ได้
สามีใครสามีใคร
คุณสามีนี่ นี่ไงสามีนี่ไง
สามีใคร
ไม่ได้
บิวกิ้นต้องเลือกว่าว่าพี่บอกเป็นสามี
อ่ะ